วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ย เรามาอยู่กันในเกม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในเกมอะไรอะผมไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อ เนี่ยผมจะ พูดชื่อเกมใน คอมเมนต์แล้วกันนะครับโอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมแบบเนี่ยมันจะมีกล่องให้เราเก็บนะซึ่งผมก็เก็บไปแล้วนะอันนั้นอะ ซึ่งแบบเราก็ต้องผ่านสิ่งกีดขวางนะครับนี่เห็นไหมมีกรอบละมีกล่องแล้วก็นี่เห็นไหมครับคือเหมือนไม่รู้ว่าผ่านไปแล้วจะได้อะไรนะการเก็บกล่องเอ้ยพ่อหนุ่มนี่ไปนะคือถ้าชนกันเนี่ยมันจะมีการระเบิดนะครับ ไม่เชื่อเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยไม่ทำดีกว่าโอ้ยรู้สึกว่ารถจะไปไม่ถึงต้องเร่งความเร็วเหมือนมีใครตามมาข้างหลังนั่นไงคุณผู้หญิง oh no oh no ไม่นะไม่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 อย่าขับเร็วอย่าขับเร็วมากไม่ผู้หญิงมันแบบนั่นไงโอ้มา ไม่ โอเคนะครับผมจะเลือกทางที่ง่ายที่สุดก็คือทางที่คนใช้บ่อยที่สุดแล้วผมก็จะมีโอกาสโดนชนมากที่สุดด้วย ไปเลยโยพุ่งไปสู่ รังกาแล็กซี่มาเราได้มาหนึ่งกล่องแล้วเราตรงนี้ไม่ต้องค่อนข้างจะอันตรายไม่ค่อยอันตรายนะครับเนี่ยมันมีรางกันอยู่นะครับแต่มันจะมีจุดหนึ่งที่อันตรายไม่มีรางกันนะครับนั่นตรงนู้นน่ะตรงนู้นน่ะเห็นไหมครับ <laughs> มันน่ากลัวนะครับดูนะผมต้องเบรกทางเนี้ย โอเครอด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 ผ่านมาได้ ซึ่งมันจะมีคนมาตามข้างหลังเนี่ยไม่มีโอ้ยนั่นแหละคือโอ้ยแต่ที่ดีนะครับที่มันหล่นแค่ตรงนั้นหัวจากโอ้ย สับสวิตเล่นแล้วพ่อหนุ่มพวกนายสองคนนี่มันทำอะไรแย่ๆเลยนะ อ้า ไอ้พวกบ้าเอ้ย โอ้ท่านผู้ชมแย่มากเลย เฮ้ยพวกคนสมัยนี้นี่ไหนไม่ค่อยดีเลย เราต้องหาทางใหม่คือแบบยังไงก็ต้องวนกลับไปหาพวกเนี้ยงั้นเดี๋ยวผมจะไปถึงไอ้ตอนที่ผมตกเมื่อกี้เลยนะครับนี่นะครับผมก็ได้ย้ายเซิร์ฟมานะเพราะไอ้เซิร์ฟเก่านั่นแบบมันก็เปิดปิดเปิดปิดจนผมแบบบิดทางไปล้มทางนู้นนะคือแบบผมพยายามเร่งความเร็วเพื่อแบบให้มันผ่านไปได้แต่ว่ามันดันไม่ได้ผมก็เลยต้องย้ายเซิร์ฟนะครับโอเคตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะขึ้นไปให้ถึงข้างบนนะครับงั้นเราไปเจอกันข้างบนดีกว่านะครับโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยผมก็ได้มาถึงแล้วนะครับซึ่งมันจะมีรถไฟนะครับมันจะมีรถไฟแปลกๆมานะเดี๋ยวมันจะมาละ เดี๋ยวขอรอดูมัน spawn เลยนะ เดี๋ยวมันจะมีรถไฟผ่านมานะมันจะเป็นรถไฟที่แบบถ้าเราไม่ผ่านไปไม่ได้เร็วๆเนี่ยมันจะทำการเซ็ตหย่อเราตายนั่นน่ะเห็นไหมมันผ่านมาแล้วมันมาแล้วมันเร็วมากเลยครับคุณผู้ชมมันเร็วมันเร็วมันเร็วแล้วผมความเร็วถ้าเร็วเกินไปมันจะตกรางครับท่านผู้ชมอย่างที่บอกไปนั่นมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วโอ้ speedrun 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 ยืดเบรกไปหนึ่งที yes ผมผ่านผ่านโอ้โหผ่านสักทีเย้ไปแล้วผมไม่ค่อยได้ผ่านจุดนี้นะครับโอ้อันตรายอันตรายจุดนี้อันตราย
ลองหนึ่งมักบ่
กำลังอาทิตย์อยู่
กล้วยอบ
โอเค
เอาออกโอ้จานมาไว้จังซี่นะมันตกลงนี่
โอ้ไม่ก็ โอ้ยโอ้ยไม่นะเสียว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 โอ้ย ขับขับโอ้ โหมันเร็วโอ้โห เกือบแล้วเกือบแล้วเราไม่มีใครมาจ่อยอ๋อไม่มีโอเคเกือบไปแล้วโอ้โหเราเป็นทีมสีม่วงเรียบร้อยนะครับเพราะว่ามีการจุด checkpoint มั้งนะ <laughs> ชนกัน ไม่เป็นไรครับเรา save บ้านที่นี่ อ่ะ โอ้โหโทษดีว่าที่เราชนกัน
กินอันนี้แล้วกินละขี้แตก
โอเค ไปเราไป ต่อนะเพื่อนแล้วไม่นายนั่งกับเราเหรอโอเคไม่เป็นไร ไปเราจะไปสู่มิตรภาพกันดีกว่ามิตรภาพอันสวยงามอ้าวขับดิโอเคกดมาเราพยเตรียมตัวเบรกให้ดีมันเป็นทางลาดชัน ลาดชันมากเลยแหละนะเพื่อนจำไว้นะจำไว้นะเบรกเบรกเบรกดีๆโอ้ เราจะไปดู เฮ้ย วิ่งไปอุตส่าห์แบบมาตั้งได้ตั้งไกลแล้วก็เก็บกล่องตั้งเยอะอะแต่ว่าตอนสุดท้ายก็มาชนกับเพื่อนเบื่อมาก เนี่ยมันต้องมาอยู่ทางเดียวกันเดี๋ยวขอดูคนนึงนะโอเคไม่มีเราก็จะขับช้าๆนะครับถ้าเราตกเนี่ยคือจบนะ ไปวิ่ง เดี๋ยวเราต้องขึ้นทางนี้อีกแล้วโอ้ขึ้นไกลนี่ กดไอพ่นไปเลยใส่เกียร์ ผมลืมบอกนะครับว่ามันสามารถกดไอพ่นตรงปุ่ม boost ได้นะตรงปุ่มเนี้ย นะแล้วก็จะมีหมดนะแล้วมันก็จะดี boost ให้ ไม่ได้นะ เอ๊ะมันมีปืนใหญ่มันมีปืนใหญ่มันสามารถยิงเราได้คุณสังเกตนะแต่พอจะไม่ยิงเราเดี๋ยวมันเล็งไปตรงข้างใต้ท่านผู้ชม มันไม่ยิงเห็นไหมท่านผู้ชมนะมันดีโอ้ยมันเกือบลงหาแล้วมันเล็งเรา โอ้ยเฉียดหน้าเมื่อกี้ อย่านะ ถ้ามันชนเรานี่เพื่อนเราตายนะเพื่อน โอ้ไม่นะไม่ไม่ไม่นะเราไปไม่ได้แล้วเหมือนรู้สึกว่ามันช้ามากเลยเพราะเราขึ้นทางลาดชันโอ้มาถึงแล้วเฮ้ยเฮ้ยประมือ ไอ้ปลาเฮ้ยเมื่อกี้มันเฉียวหน้า ทำไมมันขับช้าจังเลยอะต้องปลดบู๊อะเอ้ยต้องเบรก มีอะไรแปลกๆอ๋อเป็นทางลงแบบนี้เป็นลิฟต์เป็นลิฟต์เหมือนเดิมนะเพื่อนจอดแบบนี้แล้วมันก็จะลงนะเพื่อนไอ้คนรู้ใช่ปะ แล้วก็รอเบรกรอเบรกรอเบรก เออทำไมมันรู้สึกมันลงทาง เอ้ยเปิดเตรียมบูทเลย อึ๊บเรียบร้อยอ้าวอ้าวอ้าว อ้าว แล้วมันอยู่ไหนโอ้โหตอนนี้สวยแล้วใส่พ้นไปเลย เบรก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 แล้วกด ทำไมรู้สึกว่าเก็บกล่องไม่ได้เอ้ากล่องเต็มเหรอเดี๋ยวบอกนะกล่องเต็ม มาละมาอีกรอบนึงละมาละคราวนี้เสียวตูดแน่นอน เสียวตูดป้า เบรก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 โอ้ไปแล้วบูดความเร็วแสง โอ้ย มาถึงทีมสีเขียวแล้วโว้ยดูดิ traffic แล้ว ทำไมรู้สึกมันมีรถจะรอตุยมันมีรถจะรอตุยไม่ได้ ถ้าเราชนกับรถเนี่ยเราจะระเบิดนะข้างหน้าแล้วก็คันข้างหลังด้วยคันข้างหลังมันก็จะมาชนเรานะครับ เฮ้ยเราต้องส่งของให้ถึงที่หมายให้ได้เราจะห้ามชนอะไรเด็ดขาดไม่ชนไม่ชนตัวนู้นไม่ชนตัวนั้นครับและตัวข้างหลังเฮ้ยตัวข้างหลังน่ากลัวไอ้ตัวข้างหน้ากูไปเร็วๆหน่อยสิมันก็ไม่ได้แบบทางลาดชันอะไรมาขนาดนั้น เดี๋ยวไปเลี้ยวมาเรียบร้อยรอด แย่ไอ้รถนั่นจะตามมานะโอเคไม่ตาม โอ้ยมันหันษาจริงๆอ่ะเพื่อนหายถ้าผู้ชมเห็นเพื่อนหรือเปล่าครับถ้าเห็นก็มาบอกได้นะเพื่อนหายโอ้โหอุ้ยนั่นด้วย มีข้ามแซงฝ่าไฟแดงมาได้โอ้โหสุดยอดไปเลยเรา โอเคทางกันนามันจะไฟเขียวไฟเขียวก็บูทไปเลยนะครับ รอดรอดรอดว้า แม่น้ำเด็ด bro ไม่นะโอเคงั้นเราจะไปจุดเดิมกันเลยนะครับเอาเพื่อนอยู่นี่เองโอเคไปเจอกันอีกจุดหนึ่งนะครับ Let's go สำหรับคลิปนี้ก็ต้องอยู่ที่นี่นะครับเพราะว่าแบบโอ้โหไม่ไหวอ่ะคือแบบมันแบบอุตส่าห์มาตั้งไกลแต่สุดท้ายก็เป็นประมาณนั้นแหละครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องอย่าไปเล่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไดโนเสาร์กล้วยฉลามนะครับ วันนี้คุณผู้หญิงโอเคนะครับวันนี้ก็ต้องอย่าไปเล่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับบ๊ายบาย คุณผู้หญิงมาตัวผมทำไมเป็นไร โอเคนะครับบ๊ายบายครับ